สงครามศาสนาในแผ่นดินเขมรส่วนหนึ่งของ ยุคมืด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อกล่าวถึง สงครามศาสนา สงครามครูเสดอาจเป็นภาพจำแรกๆที่หลายคนนึกออกอย่างไรก็ตามภูมิภาค อุษาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองก็มีหลักฐานความขัดแย้งทางศาสนาอยู่เช่นกัน นั่นคือระหว่างพราหมณ์ฮินดูกับพุทธศาสนาหากแต่ปรากฏข้อมูลค่อนข้างน้อย เพราะอยู่ในห้วงเวลาที่นักวิชาการนิยามว่าเป็น ยุคมืด ทางประวัติศาสตร์ของภูมิภาคนี้ ในความพร่าเลือนดังกล่าวดินแดนเนื่องในวัฒนธรรมเขมรโบราณมีร่องรอยหลักฐานความขัดแย้งข้างต้นชัดเจนที่สุด โดยไมเคิลไรทอเล่าถึงประเด็นนี้ไว้ตอนหนึ่งของบทความ ยุคมืด หรือช่องว่างในประวัติศาสตร์สยาม A Dark Age or Gap in Siamese History ในหนังสือยุคมืดของประวัติศาสตร์ไทยหลังบายนพุทธเถรวาทการเข้ามาของคนไทย ไมเคิลไรทอวิเคราะห์ให้เห็นถึงสงครามศาสนาระหว่างพราหมณ์กับพุทธ จากศูนย์กลางบริเวณดินแดนลุ่มทะเลสาบ ซึ่งเขานิยามว่า โลกเขมร เพื่อสื่อถึงวัฒนธรรมหลักของกลุ่มชน แทนที่จะหมายถึงเขตแดนและเชื้อชาติ จากอิทธิพลแนวคิดสมัยใหม่ยุคจักรวรรดินิยมเมื่อ 150 ปีที่ผ่านมา สงครามศาสนาเกิดขึ้นตั้งแต่หลังสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรพระนครเป็นต้นไปโดยสะท้อนผ่านความเชื่อที่แตกต่างของกษัตริย์เขมรแต่ละพระองค์รวมถึงร่องรอยโบราณสถานโบราณวัตถุ และความเปลี่ยนแปลงของบรรดารูปเคารพในปราสาทหลังต่างๆ ไมเคิลไรทอชี้ให้เห็นว่าสงครามศาสนาในโลกเขมรเป็นส่วนหนึ่งใน ยุคมืด ทางประวัติศาสตร์ของภูมิภาคอุษาคเนย์ห้วงเวลาที่วัฒนธรรมโบราณอย่างทวารวดีศรีวิชัยค่อยๆเลือนหายไปและนครเอกอย่างเมืองพระนครกับพุกามเสื่อมอำนาจลง ไล่เลี่ยกันนั้นรัฐของกลุ่มชนไทยลาวอย่างอยุธยาสุโขทัยล้านนาล้านช้างเติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทั้งนับถือพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์เหมือนกัน ส่วนดินแดนหมู่เกาะปลายคาบสมุทรมลายูและหมู่เกาะของอินโดนีเซียหันไปรับอิสลาม ไทม์ไลน์ของสงครามศาสนาที่เกิดขึ้นในโลกเขมรจากบทความของไมเคิลไรทอมีดังนี้ สงครามศาสนาในโลกเขมร ในครึ่งแรกของคริสตศตวรรษที่ 12 พุทธศักราช 1656 หรือคริสตศักราช 1113 ราวพุทธศักราช 1693 หรือคริสตศักราช 1150 พระเจ้าสุริยวรมันที่สองทรงสร้างนครวัดในศาสนาฮินดู ไวษณพนิกาย สวรรคตแล้วทรงพระนามว่า บรมวิษณุโลก เท่าที่เรามีหลักฐาน โลกเขมร สมัยนั้นโดยมากเป็นฮินดูอย่างมั่นคง แม้ในต่างจังหวัดบางแห่งเช่นที่พิมายและศรีจนาสะเป็นพุทธมหายานอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานว่ามีความขัดแย้งกันถึงขนาดเกิดศึกสงครามทางศาสนา ต่อมาพระเจ้ายโสวรมันที่สอง พุทธศักราช 1693 ถึง 1708 ยังทรงบำรุงเทวสถานของพระบิดาจึงคงเป็นฮินดู ต่อมาพระเจ้าตรีภูวนาทิตยวรมัน ระหว่างพุทธศักราช 1708 ถึง 1720 มาแทรกเราไม่ทราบว่าพระองค์เป็นใครมาจากไหนหรือทำอะไร แต่เป็นที่น่าสนใจว่าพระนาม ภูวนาทิตอ ไม่เคยปรากฏในจารึกเขมรก่อนหน้านั้น แต่เป็นที่นิยมบ่อยในจารึกและตำนานในโลกมอญพม่าในพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 หรือคริสตศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ต่อมามีช่องว่างราว 4 ถึง 5 ปี ระหว่างปีพุทธศักราช 1720 ถึง 1724 นักประวัติศาสตร์ตีความจารึกว่าเขมรคงรับศึกชาวจามจากทิศตะวันออกในเวียดนามปัจจุบัน แต่จารึกปราสาทบันทายชมา ใกล้ชายแดนอรัญประเทศปัจจุบัน ระบุว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 และโอรสทรงเดินทัพออกไปรับศึกในทิศตะวันตก ชรอยชาวจามมีสัมพันธมิตรในทิศตะวันตก โลกมอญ มาคอยจี้เขมรจากด้านหลัง พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เสด็จขึ้นครองราชย์ในพระนครปีพุทธศักราช 1724 แล้วทรงแปลงเมืองพระนครเป็นเมืองพุทธมหายาน เราไม่ทราบว่าพระองค์เป็นใครมาจากไหนแต่อาจจะเป็นทายาทสืบวงศ์จากราชวงศ์มหิธรปุระที่เคยครองอยู่เมืองพิมาย ในรัชกาลพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ระหว่างพุทธศักราช 1724 ถึง 1763 พระองค์ทรงแปลงพระนครเป็นเมืองพุทธมหายานโดยสร้างปราสาทบายน พระนาคปรก ไภษัชคุรุ ชยพุทธมหานาถ ปราสาทพระขรรค์ อวโลกิเตศวร และปราสาทตาพรหม ปรัชญาปารมิตา เท่าที่เราทราบยังไม่เกิดความขัดแย้งทางพุทธศาสนา ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะแม้พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงนับถือพุทธเป็นหลักแต่ยังคงรักษาผลประโยชน์ของชนชั้นพราหมณ์ไว้เหมือนเดิม พระอวโลกิเตศวรสันนิษฐานว่าใบหน้าถ่ายแบบมาจากพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 พระอวโลกิเตศวรสันนิษฐานว่าใบหน้าถ่ายแบบมาจากพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เจ้าอินทรวรมันที่ 2 ทรงครองราชย์ราวพุทธศักราช 1763 ถึง 1786 เชื่อกันว่าเป็นโอรสของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 และน่าจะนับถือพุทธศาสนาเช่นเดียวกับบิดา จารึกเท่าที่เหลือไม่อ้างถึงกิจการหรือนโยบายของพระองค์ แต่น่าสงสัยว่าท่านอาจจะเล่นงานถอดถอนอภิสิทธิ์ของชนชั้นพราหมณ์ ทั้งนี้น่าเชื่อเพราะปฏิกิริยารุนแรงที่เกิดขึ้นในรัชกาลต่อไป พระเจ้าชัยวรมันที่ 8 ทรงครองราชย์ราวพุทธศักราช 1786 ถึง 1838 ทรงเป็นใครมาจากไหนไม่มีหลักฐาน แต่น่าจะเป็นพราหมณ์ที่นับถือฮินดูไศวนิกาย ในรัชกาลของพระองค์เกิดสงครามทางศาสนา ฮินดูกับพุทธอย่างเห็นได้ชัด พระพุทธรูปประธานในปราสาทบายนถูกทุบให้แตกเป็นเสี่ยงๆ แล้วทิ้งลงบ่อพระพุทธรูปสลักนูนต่ำตามฝาและหน้าบันวัดอื่นๆ ถูกสกัดออกให้มีแต่ช่องว่างหรือถูกดัดแปลงเป็นศิวลึงหรือฤาษี จารึกของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ถูกทุบแล้วฝังดินหรือถูกขีดเขียนจนเสียความอ่านปะติดปะต่อไม่ได้ ในสมัยหลังนี้ 40 ปีที่ผ่านมา มีการขุดค้นพบไหขนาดใหญ่ภายในบรรจุพระพุทธรูปสำริดยุคบายนที่ถูกฝังมาแต่โบราณ เช่นยุคสงครามศาสนาครั้งพระเจ้าชัยวรมันที่ 8 จุดที่พบมีตั้งแต่สนามบินเมืองเสียมเรียบถึงอำเภอประโคนชัยในอีสานตอนใต้และสถาบันราชภัฏลพบุรี แสดงว่าสงครามศาสนาไม่ได้เกิดเฉพาะเมืองพระนคร แต่คงแผ่ไปอีกถึงเขตโคราชและลพบุรีอย่างน้อย เป็นที่น่าเชื่อถือว่าสงครามศาสนาระหว่างพุทธกับพราหมณ์ครั้งนี้มีความรุนแรงมาก และแผ่เกือบไปทั่วอุษาคเนย์แผ่นดินใหญ่ รวมทั้งโลกเขมรโลกมอญและโลกลาวไทย แต่นั้นมาพระเจ้าศรีนทรวรมันเสด็จขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช 1838 ถึง 1850 โดยโอรสชื่อศรีนทรชัยวรมัน ระหว่างปีพุทธศักราช 1850 ถึง 1870 ทูตจีนโจวต้ากอวานบันทึกในปีพ.พุทธศักราช 1840 ว่า กษัตริย์องค์ใหม่เป็นลูกเขยองค์ก่อน พระธิดารักพระสวามีจึงลักพระขรรค์ชัยศรีมอบให้ แล้วพระสวามียึดอำนาจถอดถอนพระยุพราชองค์จริง หม่อมเจ้าจันจิรายุรัชนีได้เทียบหลักฐานของโจวต้ากอวานกับหลักฐานในจารึกหลักที่ 2 หน้า 1 บรรทัด 31 ถึง 35 แล้วเสนอว่าพระเจ้าศรีนทรวรมันกับพระยาผาเมืองศรีอินทราทิตย์น่าจะเป็นคนเดียวกัน พระเจ้าศรีนทรวรมันจะเป็นใครก็ตาม พระองค์ทรงส่งเสริมรื้อฟื้นฟูพุทธศาสนา และอาจจะเป็นผู้สร้างวัดป่าเลไลยก์ในนิกายเถรวาทติดกำแพงพระราชวัง ในรัชกาลของโอรส พระเจ้าศรีนทรชัยวรมัน ปรากฏจารึกภาษาบาลีครั้งแรกในเมืองพระนคร ระบุปีพุทธศักราช 1852 แสดงว่าพุทธศาสนาฟื้นขึ้นมาได้แล้วและน่าจะเป็นนิกายเถรวาทลังกาวงศ์ พระเจ้ากรุงเขมรองค์สุดท้ายที่ปรากฏพระนามในจารึกคือ พระเจ้าชัยวรมันปรเมศวรจารึกไม่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพระราชกิจหรือนโยบายของพระองค์ แต่พระนามนั้นน่าสนใจเพราะ ชัยวรมัน ทำให้นึกถึงพุทธกษัตริย์ อย่างพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ในขณะที่ ปรเมศวร สะท้อนความเป็นไสยวะ ชรอยท่านหมายจะประสานแผลระหว่างพุทธกับพราหมณ์คล้ายกับพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่ 1 และที่ 2 ที่ประสมชื่อจอห์นที่ 23 ฝ่ายปฏิรูป และพอลที่ 6 ฝ่ายเอนุรักษ์นิยม เพื่อลดความขัดแย้งอย่างเดือดร้อนสุดขีดภายในศาสนจักรโรมันคาทอลิก